ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ตอนนี้นางรู้สึกตกตะลึงเมื่อนางรู้สึกราวกับว่านางเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง ความฝันในทุ่งดอกไม้ เมื่อตี้เฉินมาที่นี่นางนึกถึงครั้งแรกที่นางพบชิงสุยที่นี่ ที่เจ้าวายร้ายนั่นสัมผัสร่างกายของนางครั้งแรก นางโดนสัมผัสตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาเป็นอมตะปีศาจ นางรู้สึกสบายใจเมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ นางรู้สึกว่าโลกใบนี้นั้นแปลกออกไป นางไม่เคยคิดว่าความสัมพันธ์ของนางกับเขาจะเติบโตขึ้นจนถึงเพียงนี้ ตอนนี้นางกำลังสงสัยว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่นี่ ตี้เฉินมองไปยังทุกๆที่นางเห็นเพียงดอกไม้เต็มไปหมดเหตุใดนางถึงมาที่นี่ นางก็ไม่แน่ใจนางเงยหน้าขึ้นและพบกับชิงสุยที่ยืนอยู่อย่างเงียบๆและนางก็รีบวิ่งไปหาเขา ชิงสุย ตี้เฉินเรียกออกไปเมื่อเดินเข้าไปใกล้ชิงสุย อันที่จริงแล้วเมื่อตี้ เฉินสัมผัสเขาชิงสุยก็ตระหนักถึงการกระทำของนางได้เขารู้สึกเจ็บปวดในหัวใจเพราะกลัวว่านางจะโดนแช่แข็งไปด้วย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาเข้ามาในความฝันในทุ่งดอกไม้ หลังจากที่นางมาถึงที่นี่แม้จะไม่มีน้ำแข็งปกคลุมร่างของเขา แต่พิษในกระแสเลือดของเขาก็ไม่ได้ลดลงไป เฉินเอ๋อเหตุใดเจ้าจึงมาที่นี่ ชิงสุยรู้ว่าคำถามของเขานั้นเป็นคำถามโง่โง่เพราะที่นี่คือความฝันในทุ่งดอกไม้แม้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ ข้าไม่รู้เพียงครู่เดียวหลังจากข้าสัมผัสเจ้าข้าก็มาที่นี่ เจ้าติดพิษงั้นหรือติ เฉินไม่ได้ตอบคำถามของเขามากนัก อื้มอย่ากังวลไปเลยข้าย่อมไม่เป็นอะไร ชิงสุยยิ้มแต่เขาไม่อาจปิดบังลมปราณอันเยือกเย็นที่เขาส่งไปยังติเฉินได้ เจ้ายังโกหกข้าอีกงั้นหรือติ เฉินเดินออกมาตรงและกอดชิงสุยอย่างแน่นหนา นางต้องการส่งผ่านความอบอุ่นไปยังชิงสุย มันเย็นอย่างยิ่งแต่ในตอนนั้นนางก็พบว่ามันค่อยๆลดลงเรื่อยจนถึงจุดที่นางไม่ได้รู้สึกเย็น หญิงโง่เอ๋ย ชิงสุยถอนหายใจและอยากจะผลักนางออกไปแต่นางกอดเขาไว้แน่นอย่างยิ่ง แต่เขาก็พบว่านางยังปกติดีที่นี่คือความฝันในทุ่งดอกไม้มีเพียงจิตสำนึกของพวกเขาที่อยู่ที่นี่ เขารู้สึกได้ทุกอย่างอย่างชัดเจนที่นี่มีเพียงจิตสำนึกและความรู้สึกของพวกเขา ชิงสุยรู้สึกว่าร่างกายของติเฉินนั้นร้อนอย่างยิ่งการกอดนางอาจจะช่วยลดพิษเยือกแข็งในเลือดของเขาได้อย่างช้าๆ ตอนนี้ยังมีเสื้อผ้าของทั้งสองกั้นขวางอยู่หากไม่มีเสื้อผ้ามันย่อมให้ผลที่ดีกว่านี้เมื่อชิงสุยคิดเช่นนี้เขาประหลาดใจที่พบว่าพวกเขากำลังเปลือยกายกอดกันและกัน ชิงสุยคิดว่าเพราะนี่เป็นจิตสำนึกของเขาเขาจึงสามารถควบคุมมันได้อย่างไรก็ตามตี้เฉินรู้สึกตกตะลึงและเขินอายนางพบว่านางไม่อาจควบคุมตนเองได้ชิงสุยเกิดอะไรขึ้น เหตุใดพวกเราข้าก็ไม่รู้ข้ารู้เพียงเราไม่อาจควบคุมเหตุการณ์นี้ได้ได้ชิงสุยยิ้มเจื่อนเจื่อนไปยังตี้เฉินที่ผ่านมาชิงสุยไม่ได้คงบคุณอะไรแม้แต่ชุดของเขาที่หายไป ชิงสุยรู้ว่ามันไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแม้เขาจะไม่ได้คิดเช่นนั้นเสื้อผ้าของพวกเขาก็จะยังคงหายไปมันอาจเป็นเพราะพวกเขาทั้งสองสวมกอดกันแม้แต่คำพูดที่ทั้งคู่ใช้ มันอาจจะทำให้คนอื่นๆคิดไปไกลโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆชิงสุยรู้สึกว่านี่ควรจะเป็นพื้นที่ที่เป็นอิสระภายในจิตสำนึกที่เข้าถึงได้โดยเขาและตี้เฉินเท่านั้นตัวกลางของเรื่องนี้อาจเป็นภาพโฉมงาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นมากยิ่งกว่าจินตนาการของชิงสุยเขาไม่รู้ว่าเขาเข้ามายังความฝันในทุ่งดอกไม้นี้ได้เช่นไรนี่เกิดขึ้นครั้งที่สองแล้วและทั้งสองครั้งทั้งคู่เข้ามาพร้อมๆกันติ เฉินไม่กล้ามองไปยังชิงสุยแต่ก้มหน้าลงไปจากนั้นจักก็เงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วใบหน้าของนางแดงฉานทำให้นางดูงดงามยิ่งขึ้น เมื่อนางเงยหน้ามองไปยังชิงสุยสายตานางประสานไปกับสายตาของเขาทำให้นางเขินอายอย่างยิ่งจนต้องก้มหน้าลงไปอีกชิงสุยโอบกอดไปยังร่างกายที่ราวกับได้รังสรรค์โดยพระเจ้า งามขำของนางไม่เพียงแต่ด้านหน้าตาแต่รวมไปถึงร่างกายที่ชดช้อยอย่างยิ่งของนาง นางมีเรือนร่างที่งดงามราวกับหยกผิวของนางนุ่มลื่นและเนียนสวยยิ่งกว่าผ้าไหมรวมถึงคอที่ยาวเนียนงดงามของนาง แม้นางจะไม่ได้มีสะโพกที่ใหญ่แต่หน้าอกอันใหญ่โตของนางทำให้ผู้คนต้องเหลียวมองนางดูบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งทำให้ผู้คนไม่กล้าสัมผัสร่างกายของนางแต่ชิงสุยเพียงคนเดียวที่ได้ทำเช่นนี้ เพียงแต่ในขณะนี้เคล็ดวิชาทวีบ่มเพาะไร้นำในร่างกายของเขาก็โคจรขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเคล็ดวิชาทวีบ่มเพาะไร้นำของชิงสุยโคจรขึ้นมา เขาประหลาดเมื่อเห็นว่าเคล็ดวิชานี้ก็โคจรอยู่ในร่างกายของตี้เฉินเช่นกัน เขาคิดว่าว่าเคล็ดวิชาที่ตี้เฉินโคจรนั้นคือเคล็ดวิชาทวีบ่มเพาะอย่างแน่นอน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของทั้งสองและพวกเขาก็รู้สึกได้ พวกเขาไม่อาจปิดตาลงได้และสื่อสารกันได้เพียงทางจิตใจเท่านั้นแต่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ตี้เฉินย่อมไม่สื่อสารใดๆกับชิงสุยในความฝันในทุ่งดอกไม้นี้ทั้งสองคนจุมพิตกันและกันไม่เพียงแต่ชิงสุยและตี้ เฉินรับรู้ถึงความรู้สึกนี้ได้พวกเขายังเห็นภาพในตอนนี้จากบนท้องฟ้ามุมมองบุคคลที่สามชิงสุยจำได้ว่ามันเหมือนกันกับชิงฮานเย่มันคือการสื่อสารกันทางจิตวิญญาณเคล็ดวิชาทวิบ่มเพาะของจิตสำนึก ตอนนี้ตอนนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งกับตี้เฉินเช่นเดียวกับในตอนนั้นสิ่งที่ทำให้ตี้เฉินอายอย่างยิ่งคือเมื่อนางเริ่มสัมผัสชิงสุยตอบรับไปกับการจู่โจมของชิงสุย หยินและหยางแลกเปลี่ยนกันเมื่อทั้งสองรับรู้ถึงความปีติที่เพิ่มมากขึ้นความเย็นในโลหิตของชิงสุยเริ่มถูกชำระล้างออกไปพลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลเริ่มโคจรในร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง มันโคจรหลายต่อหลายรอบเขาทะลวงขึ้นไปอีกรอบการโคจรหนึ่งรอบการโคจรที่สามร้อยเก้าสิบเก้ามันหยุดนิ่งในตอนนี้ชิงสุยได้ใช้ท่วงท่าในภาพของเคล็ดวิชาไร้นามแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของจิตสำนึกและความทรงจำของเขามันดูเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง ทำให้ชิงสุยรู้สึกว่านี่คือความสุขของโลกใบนี้อีกครั้งแม้ว่าพวกเขาจะคงควบคุมสถานการณ์นี้ไม่ได้ชิงสุยคิดว่ามันยากที่จะได้เห็นตี้เฉินมีสีหน้าเช่นนี้จนกว่าพวกเขาจะมีการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณแบบนี้อีกครั้ง สีหน้าของนางไม่เพียงแต่มีเสน่ห์หรือพิเศษเท่านั้นแต่มันยังทำให้ชิงสุยรู้สึกถึงความนุ่มนวลความฝันในทุ่งดอกไม้แยกทั้งสองออกจากกันตอนนี้ทั้งสองคนอยู่บนวิหกเพลิง พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยและน้ำแข็งที่ปกคลุมชิงสุยก็สลายไปเพียงแค่ว่าทั้งสองคนกำลังกอดกันตี้เฉินผลักชิงสุยออกไปขณะที่นางเอียงอายและพยายามจะหนีไปแต่หลังของวิหกเพลิงมีความกว้างเพียงไม่กี่เมตร นอกจากนี้พื้นที่พวกเขาสามารถยืนได้นั้นกว้างเพียงสี่เมตรและยาวสิบเมตรเท่านั้นชิงสุยยิ้มเจื่อนเจื่อนขะแฉะที่เดินไปหาตี้เฉินที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบเมตร เขารู้ว่านางเขินอายอย่างยิ่งหลังจากเกิดเรื่องเช่นนี้แม้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริงนี่เป็นการแลกเปลี่ยนทางจิตวิญญาณความรู้สึกของพวกเขาเหมือนว่ามันเกิดขึ้นจริงและฝังลึกลงในจิตใจของทั้งคู่ ในความฝันในทุ่งดอกไม้มีการแลกเปลี่ยนของหยินและหยางเกิดขึ้นมันเป็นการประสานที่สมบูรณ์แบบทำให้ความสามารถของชิงสุยเพิ่มขึ้นอีกครั้งแม้ว่ามันจะไม่อาจพัฒนาไปยังสวรรค์ขั้นที่เจ็ด เขาก็ได้ไปถึงจุดสูงสุดของสวรรค์ขั้นที่หกเรื่องเช่นนี้ทำให้ชิงสุยมีความสุขอย่างยิ่งแต่ตอนนี้เขาต้องปลอบโยนติเฉินก่อนเขารีบเดินไปยังด้านข้างของติ เฉินจากทางด้านหลังและเห็นได้ว่าใบหูของนางนั้นแดงอย่างยิ่งเขาค่อยๆโอบเอวของนางเจ้ายังคงเขินอายอีกงั้นหรือชิงสุยยิ้มติเฉินเพียงก้มหน้าลงและไม่กล่าวอะไร เมื่อนางนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากอยากจะขุดหลุมและมุดหนีไปให้ไกลท่าทางที่เขินอายนี้แสดงออกทางน้ำเสียงและสีหน้าของนาง สวรรค์และปฐพีนั้นแยกออกเป็นหยินและหยางทุกๆสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นหยินและหยางมนุษย์ก็เช่นกันสวรรค์นั้นเกี่ยวข้องกับโลก ปฏิสัมพันธ์ของหยินและหยางนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติมันก็เป็นเหมือนเรื่องระหว่างชายและหญิงเฉินเอ๋อเจ้าไม่มีความสุขงั้นหรือ เป็นเพียงการแสดงออกทั่วไปเท่านั้นชิงสุยหัวเราะหลังจากเขากล่าวเช่นนั้นหยุดพูดถึงเรื่องนี้เลยเจ้าห้ามพูดถึงมันอีกเจ้ามันลามกหยาบคายติ เฉินกอดชิงสุยอย่างไม่พอใจซุกหน้าของนางลงบนอกของเขาและเอามือของนางปิดปากของเขาบางมีอาจเป็นเพราะมันอยู่ในความฝันในทุ่งดอกไม้แม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกของนางมันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไร ตั้งแต่เริ่มต้นพวกเขารู้สึกดีอย่างยิ่งมันเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังไม่เพียงแต่ชิงสุยที่รู้สึกได้คนเดียวแต่ทั้งสองก็รู้สึกได้หรือมิฉะนั้นก็ย่อมไม่มีการประสานใดๆชิงสุยรู้ว่านางรู้เรื่องนี้ดีแต่อายอย่างยิ่งที่จะยอมรับมันเอาล่ะข้าจะไม่พูดถึงมันอีกอย่าคิดมากไปเลยไม่ว่ายังไงชาตินี้เจ้าก็เป็นหญิงของข้าสำหรับชาติหรือชาติไหนเจ้าจะเป็นหญิงของข้าตลอดไป ชิงสุยค่อยๆยกมือของนางขึ้นมาและหยุดที่ปากของเขาชิงสุยข้าข้าไม่ได้เป็นเช่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้นมิใช่เรื่องจริงตี้เฉินไม่แม้แต่เข้าใจว่านางพยายามจะกล่าวอะไรแต่ชิงสุยเข้าใจมัน อันที่จริงแล้วนางกังวลที่นางเองเป็นผู้รอเริ่มในความฝันในทุ่งดอกไม้นางกลัวว่านั่นจะทำให้ชิงสุยดูหมิ่นนางแต่นางไม่รู้จะกล่าวเช่นไรเฉินเอ๋อข้าเข้าใจว่าเจ้าพยายามกล่าวสิ่งใด ในใจของข้าเจ้าเป็นดั่งเทพธิดาเสมอที่จริงแล้วข้าชอบสิ่งที่เจ้าทำเจ้ายังพูดถึงเรื่องนี้อีกตี้เฉินกล่าวด้วยความฉุนเฉียวข้าจะเงียบแล้วข้าจะหยุดพูดแล้วอย่าคิดมากไม่ว่ายังข้าก็รักเจ้า ชิงสุยรีบกล่าวด้วยด้วยยิ้มเรื่องนี้ได้ผ่านพ้นไปชิงสุยยังคงคิดถึงเรื่องฉากในความฝันในทุ่งดอกไม้เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะติ เฉินก็สามารถรู้สึกถึงมันได้เช่นกันเหมือนกับครั้งแรกของพวกเขา อย่างไรก็ตามมันแย่ยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ มันทำให้นางยากที่จะอดทนต่อเรื่องนี้ได้ นางรู้สึกว่าทุกๆสัมผัสของและสติของนางไม่อาจหยุดยั้งมันได้ ชิงสุยยิ้มเจือนเจือนเพราะเขาคิดว่าเขาไม่อาจลืมเรื่องนี้ได้โดยง่าย นางไม่ได้รับรู้เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้แต่จะรับรู้ได้เมื่อเขาจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้เป็นเวลานาน สำหรับคนอื่นๆมันอาจจะดูเหมือนว่าเขากำลังจ้องมองออกไปอย่างไร้จุดหมายและจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่าง นั่นคือความรู้สึกในความฝันในทุ่งดอกไม้ที่เขาได้ทำมันพร้อมๆกันกับติเฉิน ดังนั้นมันก็ไม่ได้ยากที่จะควบคุมมันมิฉะนั้นชิงสุยคงคิดถึงเรื่องนี้ไปตั้งแต่แรกที่เฉินมองไปยังชิงสุยใบหน้าที่เขินอายของนางดูเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งเจ้าห้ามคิดถึงเรื่องนี้อีกข้าย่อมไม่คิดถึงมัน เว้นแต่เจ้าจะยอมให้ข้าทำเช่นนั้น ชิงสุยกล่าวอย่างอึดอัดใจสถานการณ์ในตอนนี้รู้สึกอึดอัดยิ่งกว่าตอนที่อยู่ในความฝันในทุ่งดอกไม้ราวกับเขาเป็นพวกถ้ำมอง หลังจากที่นางโกรธเคืองชิงสุยนางก็ไม่กล่าวอะไรอีก เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่นางมองไปยังชิงสุยนางรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติและจะเขินอายต่อหน้าชิงสุย เมื่อท้องฟ้ามืดลงแล้วพวกเขาก็ลงมาบนพื้นดิน นี่เป็นที่ราบสูงที่สูงกว่าพื้นที่โดยรอบของมันประมาณ สามพัน เมตร พื้นดินเป็นสีแดงเข้มพืชที่ขึ้นที่นี่ดูแข็งแรงอย่างยิ่ง หลังจากพวกเขาลงมาชิงสุยก็ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบหลังจากไม่พบอันตรายใดๆเขาก็เริ่มตั้งที่พัก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ